ยาหิ้วยาปลอมขายเกลื่อนออนไลน์นะครับ ถ้าอยากสวยไม่เสี่ยงนะครับ อย่าลืมติดตามใจรักคลินิก แล้วก็ฟังความรู้คลิปนี้ไว้นะครับ หมอนะครับได้รับคำปรึกษาเกี่ยวกับฟิลเลอร์เยอะนะครับ แล้วก็จะมีเคสที่เคยฉีดทั้งฟิลเลอร์ปลอมนะครับที่ปรับเป็นก้อนนะครับเป็นหลายๆปีเลยไม่สลาย แล้วก็เป็นฟิลเลอร์ปลอมแบบที่ฉีดแล้วไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับ เปลืองเงินฟรี สาเหตุมาจากยาหิ้วยาปลอมที่ขายอยู่เกลื่อนประเทศครับ ซึ่งพวกนี้นะครับจ่ายเงินราคาถูกแต่เสียค่าแก้ราคาแพงนะครับ ไม่ว่าจะโบปลอมก็จะเป็นเรื่องของดื้อยาติดเชื้อนะครับ ฟิลเลอร์ปลอมก็จะไม่สลายนะครับ ติดตกค้างตลอดชีวิตทั้งเนื้อหน้าเน่าเนื้อตายแล้วก็ตาบอดได้นะสิ่งสำคัญของคนไข้นะครับในการเลือกเข้าใช้บริการคลินิกนะครับหนึ่งคือเรื่องของความรู้ในการเลือกยาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราจะใช้นะครับ อย่างเช่นพวกโบฟิลเลอร์นะครับหมอจะสอนก่อนทุกเคสนะครับในการตรวจสอบยาแท้ยาปลอมนะครับอย่างเช่นฟิลเลอร์นะครับจะมีเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code การดูเลขล็อตวันหมดอายุนะครับแล้วก็เอกสารกำกับยาภาษาไทยโบนะครับก็สามารถตรวจสอบได้เช่นกัน ข้อสองนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับคนไข้นะครับอย่างหมอคิดเสมอว่าหน้าคนไข้เนี่ยเหมือนกับหน้าเราเองนะครับฟิลเลอร์นะครับอันดับหนึ่งที่หมอเลือกใช้จะเป็นฟิลเลอร์ Restylane ซึ่งมีประวัติการใช้มายาวนานที่สุดนะครับมีข้อมูลการเก็บงานวิจัยก็ได้รับผลดีแล้วก็ปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุด ส่วนตัวโบนะครับหมอก็จะเลือกใช้เป็นโบ Dysport ของประเทศอังกฤษนะครับผลลัพธ์เนี่ยอยู่ยาวนานแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงที่สำคัญสามารถฉีดในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนได้นะครับซึ่งพวกนี้นะครับเป็นยาพิเศษนะครับหมอจะเลือกใช้ยาแท้จากบริษัทเท่านั้นนะครับบริษัทที่หมอเลือกก็จะเป็นบริษัทระดับโลกนะครับก็เป็นบริษัทเกาเดอร์มาและล่าสุดนะครับเราก็ได้รับรางวัลในการฉีดฟิลเลอร์โบนะเป็นอันดับสูงสุดของประเทศนะครับหนึ่งในสิบเลยก็เพราะว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับได้รับความไว้วางใจคนไข้มีผลลัพธ์ที่ดีก็อยากจะฝากนะครับเลือกคลินิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แท้นะครับยาแท้ที่สั่งตรงจากบริษัทเท่านั้นนะครับไม่มียาหิ้วยาปลอมนะครับจะได้สวยปลอดภัยแล้วก็มั่นใจนะครับ